อด้วยแล้วก็บางคนนะก็เอาไอ้เนี่ยแกว่งแกว่งอ่ะ
เรียกอะไรครับไม้ถ่านต้ม
อ๋อนั่นผมไม่ได้ทำผมก็เฉพาะเกลือ
สารต้มบางคนนะบางคนอ่ะ
ใช้เกลืออย่างเดียวเจ๊ เกลืออย่างเดียว
ตัวอย่างเดียว
เกลือล้างเลือดออกให้หมด
ใช่เช้าล้างอะไรน้ำเกลือ
นี่พี่ยาก็เป็นเหมือนกันเราปลาทูเนี่ย
พี่ยาทำมาแล้ว
โอ้นะ
พี่ยาทำมาแล้ว
พี่ยานี่ร้อยอาชีพ
แต่ถ้าเป็นปลาดุกอะต้องใช้ไอ้เนี่ย สารส้ม
งงให้ดิ
ปลาดุกอะมันมีเมือก
ผมว่าที่บ้านผมแน่นะเจอพี่ยาแน่กว่า
โอ้ยพี่ยาน่ะทำมาหมดแล้วจ้ะ
ที่บ้านผมอุปกรณ์การขายของเพียบเต็มบ้านหมด
ดึงมันต้องดึงไง เพราะว่าหม้อต้มมัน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 หนักใช่ป่ะเราต้องใช้เชือกดึงไง
อื ม อืม
ไอ้อูว่าทำมาหมดแล้วนั่งไก่ข้าวหมกไก่สามสิบห้าบาทก็ไม่แพงนะจ๊ะ ถูกนะโอ้พี่ยากินมาหลายอย่างแล้วหลายชนิดแล้ว อันนี้ขนมบ้าบิ่น บ้าบิ่นยี่สิบห้าบาท ขนมบ้าบิ่นยี่สิบห้าบาท มาขายแต่เมื่อไหร่
ไม่เอา
โอ้โหมาแต่หกโมงเช้าเลย
มาเช้า
อืมร้านนี้อะโอ้ยนี่หน้าตาดีมากเลย เอามานึ่งนี่เหรอเออดีอ่ะ ดีอ่ะเราร้านผักยังไม่มา
เตรียม อ๋อ เตรียมมาแล้วแล้วก็เอามานึ่งที่นี่
เอามานึ่งที่นี่นึ่งสดๆเลย ผัดไทยผัดไทย
ไม่ต้องพูดเยอะ
ผัดไทยอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะผัดไทยเขาน้ำซอสเขาอร่อย ที่หลังก็ทำน้ำซอสมาขายดีอร่อยเนาะ
ใส่ขวด
ผมผมมางงกับร้านนี้นิดนึง
ขายได้นะ
เออ
ทำไมต้องเอามาปิดอย่างนี้
แต่เขาขายดีนะพี่เอกร้านเนี้ยเขาทำอย่างนี้แต่เขาขายดีนะเออ ขายดี ใช่ มันหอม มันชวนซื้อ อันเนี้ยแบบว่า
ปิดมิดชิด
มอง มองไม่เห็นแม่ค้าต้องทำใหม่เอาหม้อนึ่งมาไว้ตรงนี้นะพี่เอกเนาะ
ใช่
ได้อันเนี้ยไปไว้ข้างหลัง ร้อนๆนี่นี่เห็นไหมพี่เอกเห็นไหมพอเขาเห็นแล้วร้อนเขาก็อยากกินใช่ไหมล่ะนี่คุณเอาไปไว้ข้างหลัง
หน้าหน้าหน้าตาดีนะ
หน้าตาดีมากเลยดูดิเนี่ยวันหลังเอาหม้อนึ่งมาไว้ตรงนี้ดินะใช่และอันเนี้ยเรียงข้างแถบยาวไปนู่นข้าวโพดทุกทุกเนยข้าวโพดสิบบาทโคตรเยอะสิบบาทสิบบาท
สิบบาทเหรอ ถ้าเราไปกินนำเป็นนกแก้วถ้วยนิดเดียวเองอะ
สิบบาทโคตรเยอะ
อันนั้นแม่แม่ค้าหน้าตาดีป่ะ ให้น้อย
สิบบาทโคตรเยอะ
แม่ค้าหน้าตาดีให้น้อย
อ่ะร้านนี้ไม่ไม่มาเหรอ
มันเกี่ยวอะไรกันอะ
อ่ะ
เนี่ยมาไหมเนี่ย
นี่ให้เยอะไง
ไปหาหมออีกแล้วร้านเนี้ยไปหาหมออีกแล้ว
หาหมอเยอะ
อันนี้ปลาทูพ่อแม่ปลาทู
ร้านร้านร้านพิยานี่มีแต่พ่อค้าคนป่วย
คนป่วยคนทำไมพี่ยาป่วยพี่ยาก็ไม่หยุดนะ แต่ว่าเขาภารกิจเขาเยอะไงมัน
ให้ภารกิจเยอะครับภารกิจ
ใช่
คนละเรื่องกันนะพี่ยาเป็นคนอึดไงพี่เอก
เยอะ อยากให้ตลาดพิยามีถังขยะเยอะๆหน่อยค่ะ
คนเหล็ก ยามคนเหล็ก
เยอะ อ่าลูกค้าได้ยินไหมเนี่ย อยากให้มีถังขยะเยอะๆ
อ่าผู้ผู้ชมผู้ชมทักเข้ามาครับ
ไปหากันมาร้านละอันเลย ถุงดำร้านละอันละอันเนาะ
นี่
ครับ
แล้วเย็นมาก็ผูกก็ไปทิ้งบ้านใครบ้านมัน
แค่นั้นเอง
เข้าใจไหมไม่เข้าใจหรอก ไม่เข้าใจหรอก นี่ร้านนี้เห็นไหมนี่นี่ร้านนี้โชคดีนะถ่ายรูปตอนที่พี่ยามีพระเห็นไหม
อืม สะท้อนเลยอะ
รู้เปล่าร้านเนี้ยดียังไงรู้ไหมอันเนี้ยมันจะป้องกันภัยเห็นไหมเนี่ยจะย้อนออกไปหมด
อืม
คนไหนที่แบบว่าอะไรยังไงไม่ดีเนี่ยย้อนออกไปหมดเลยนะร้านนี้ดวงดีมากเลย
ดูนี่วันนั้นถ่าย
แล้วพี่ยาไม่ได้ใส่บ่อยนะพี่ยาไม่ได้ใส่บ่อยนะ
สวัสดีครับคุณแก้วสักกลิน
อ่าร้านนี้ก็ดีขายดีมากสิบบาทเว้ยโคตรถูกโคตรถูกอะสิบบาทไม่มีนะมีร้านนี้แหละ เนี่ยดูเลยเนี่ยก็สิบบาทแล้วลูกตายแล้วสิบบาท
สิบบาททุกอย่าง
เนยเนย
โอ้โห
เนี่ยเนยเนี่ย
เนยน้ำตาล
สิบบาทเนี่ย จะไปหาอะไรแพงๆที่ร้านเราเนี่ยถูกสุดแล้ว
ถูก
เออ ตลาดเราเนี่ยของถูกสุดแล้วนะ
เมื่อเช้าลูกค้ามาชมเลยว่าถูกจริง
ถูกจริง มันไม่มีถูกกว่านี้แล้วนะ
บอกซื้อทุเรียนทิ้งสิบลูกนี่สองพันกว่าบาท
โอ้ยบางคนนี่ซื้อกันแบบ
ไม่เห็น
ซื้อสี่ห้าเข่งอะบางคนอะ
ร้านนี้ก็บอกมีคนบอกว่าอร่อย
ขาหมู
ขาหมู เรียกกวางเจียง
ขายดีขาหมู
กวางเจียง
เอาพาดูดิพาดูดิขาหมูพาดูดิ ตัดตัดให้เขาดูดิตัดให้เขาดูดิ
นึกว่าซีซี่
ข้างในไม่มีแป้ง
ตือโคคาเหรอคล้ายๆตือโคคาปะ
โอ้ย ใช่หากินยากนะพี่เอก
แต่พี่ยาเรียกขาหมูใช่ไหมคะ
ตือคาโคก็คือตือโคคาทุกวันนี้เรียกที่ผิดถูก
บางคนก็เรียกขาหมู จริงๆเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
ชื่อมันกวางเจียงค่ะพี่
กวางเจียง
กวางเกียง กวางเกียง
น่าจะเป็นภาษาจีนหรือเปล่า
กวางเจียง
ไปไปไป
คือคนไม่กินเนื้อสัตว์
ใช่ใช่
ไปไปอันนี้ห่อหมกห่อหมกก็พัฒนาดีขึ้นแล้วแล้วใส่หมวกด้วยดิแม่ค้าเออ ต้องใส่หมวกนะใครที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะได้ชมไง
ใช่
เขาจะชมว่าไงโอ้ยโรงงานที่ยาดีว่ะแม่ค้าใส่หมวกทุกคนเลย พวกอันเนี้ย บอกไม่บอกไม่ใส่นะนี่ไม่บอกไม่ใส่
เต้จ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเด็ดูเด็อันนี้ขายดีมาก ข้าวหมูอบนี่ขายดีมากเลยนะ
เนี่ยวันวันนั้นไม่ใส่หมวก
วันนี้เอามากี่หม้อ
วันนั้นไม่ใส่หมวกวันนี้ใส่หมวกแล้ว
เอามากี่หม้อ
สองหม้อค่ะตั้งอยู่ข้างหลังหม้อหนึ่ง
สองหม้อตั้งตั้งข้างหลังหม้อหนึ่งข้างหน้าหม้อหนึ่งตะแปรไว้แล้วหม้อหนึ่งคนนี้เขารู้ดีเขารู้หลักเสาร์อาทิตย์เอามาเยอะๆ โอ้ย นี่เห็นไหมใส่หมวกหมดเลย แต่งตัวหล่อๆหน่อยดิลูกเอ้ย
โอ้ยหนูหนูยังไม่ได้ใส่หนูรีบมาตักน้ำจิ้มขอโทษค่ะ
นี่ ให้ลูกชายแต่งตัวหล่อๆหน่อย
มันมันยังจนอยู่อะหนู
สวมสูตร
จะได้
ก็ต้องอุปถัมภ์
มันไม่จนหรอก อย่าพูดคำว่าจนมันเจ็บ
เจ็บมาก
มันเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
ยาวันอาการหนูขออยู่หนึ่งหนึ่งสงสารเขาพาเขาไป
อืม
เปิดหูเปิดตา
พาไปเถอะ
หนึ่งวันวันอังคารหนูจะ
พาไปเที่ยว
สงสารเด็กหลายคนที่นู่นอีกสี่คน
พาไปเล่นน้ำทะเลดิ
นี่นี่ไออะไรนะ อาการ
พาไปเมืองไทย
แต่งตัวหล่อๆลูกเป็นจะได้มีคนรวยๆมาจีบ
อย่าเลยเดี๋ยวโดนเชือดอีก
เพิ่งรู้นะว่า
โอ้
ไม่ต้องใครมาจีบหรอกถ้ารวย ถ้าทำขยันนะยังไงเขาก็ชอบ
อืม
ผู้หญิงสมัยนี้เขาไม่เรียกผู้ชายหล่อเนี่ย
เรียกว่า
เขาไม่เลือกผู้ชายหล่อนะพี่เอกเขาเลือกผู้ชายทำมาหากิน
อ๋อ
ต้อง
เออ ถ้าไม่ทำมาหากินจะอยู่กินได้ไงล่ะหล่อ
ไม่เลือกคนโล
เออเขาไม่เลือก
งั้นผมก็มีสิทธิ์เลยครับ
เออ นี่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 เห็นไหม
นู่นนู่นนู่นยืนนู่นนู่น
โอ้โหหน้าตาดียี่สิบบาทมีที่ไหนแล้วนะพี่เอกมันไม่มีนะยี่สิบบาท เยอะขนาดเนี้ย เนี่ยแล้วขายดีมากแล้วข้าวหอมมะลินะร้านเนี้ย
ข้าวหอมมะลิจ้า
ร้านเนี้ยข้าวหอมมะลินะจ๊ะไม่ใช่ข้าวแข็งไม่ใช่ข้าวเสาให้นะ
ตอนมาใหม่ๆก็ยังปรับไปปรับมาจนลงตัวนะ
ใช่
ปรับไปปรับมาจน คือคนไหนถ้าเชื่อฟังพี่ยาน่ะ รับรองรวยทุกคนน่ะพี่ยาน่ะ ให้ปรับเพราะพี่ยาอยากให้เขาขายดี ไม่ได้ให้ปรับเพราะตัวเรานะ
ใช่
ต่อไปคุณไปขายที่อื่น คุณก็ขายดี ไม่ต้องมาขายที่นี่ก็ได้
อืม
คุณเก่งแล้วคุณไปขายที่อื่นพี่ยาก็ไม่ว่า ไม่ได้ว่าเลย
อืม
นะ เนี่ยเขาทำดีก็ดีกับตัวเขาไหมพี่เอกเห็นปะ
ถ้าเป็นทั่วไปก็สี่สิบ
เออ ทั่วไปก็สี่สิบที่นี่ยี่สิบมีที่ไหนอะไม่มี
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะ
เป็นตุ๋นไก่ค่ะ
ลองยึดเอากะเพรา
กะเพราหมูทำไมไม่ใส่ใบให้มันดูดีหน่อย
อันนี้เป็นหมูกระเทียมกะเพรายังไม่
อ๋อ ไม่ได้หั่นร้านนี้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
ไอ้เก่งบอกคิดถึงพี่ยาค่ะ
อร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
มีแต่คนชม
พี่ยาอยากจะบอกให้ขนมตาลเนี่ยกินมาทั่วราชอาณาจักรแล้วนะ ที่ฝั่งใต้นะก็ชอบกินใช่ไหมที่ใต้เนี่ยก็มีนะ แต่พี่ยาน่ะคนใต้แท้ๆใช่ไหมขนมตาลที่ใต้ก็กินมาหมดแล้ว ร้านเนี้ยเนี่ยเด็ดสุดขอบอกแล้วถูกสุด ราคาเท่าไหร่นะกล่องนึง
สามห้าสามกล่อง
ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้นะพี่ แล้วอร่อยขอบอก
มีคนโทรมาซื้อสูตรอยู่
ไม่ต้องขาย
ไม่ต้องขาย
อย่าขายสูตรนะ ไม่ขายนะ
เพิ่งเยี่ยมวันก่อนเองโทรมาบอกให้มาชิมไม่ได้ขาย
ขายหรือเปล่า อย่าขายชีวิตตัวเองไม่เอา
อืม
ยังไม่เคยขายมีคนมาขอซื้อเยอะเดี๋ยวไม่ได้ขาย
ไม่ขายชื่อเสียง เราสะสมบุญไว้เยอะๆ แล้วเราก็ขาย
บอกเดี๋ยวรอพี่ยาบอกรอพี่ยา
เออ อย่าขายเด็ดขาด อย่าขายสูตรเด็ดขาด เราขายขนมเราก็รวยแล้ว รับรองรวยอยู่แล้ว ร้านเนี้ยรวยแน่นอน เชื่อพี่ยาไหมว่ารวย รวย เนี่ย ใครไม่มากินขนมตาลร้านเนี้ยนะพี่ยาจะบอกเลยมาโรงงานนะ คุณน่ะพลาดเลยนะ
อืม
พลาดอย่างแรงเลยนะขนมตาลร้านเนี้ยพี่ยา ให้ number one เลยสำหรับพี่ยานะ number one สำหรับขนมตาลทั่วประเทศไทยเนี่ย